แจ็ค
ครับครับครับ ว่าจั่งใดอ้าย
ไอ้ ไอ้ถามตัวนี้ไอ้รอปะ
สำหรับผมบ่
อืม
อ้ายก็หล่ออยู่เดะ ก็หน้าตาดี หล่อหล่อ
บ่
แม่นครับ
ไอ้ขอบใจตัวเด้อที่ช่วยใหม่
ครับผม
แต่ไอ้ว่าเข้าใจว่า บักใจเด็ดนี่ไอ้มันเล่นเป็นบักใจเด็ดนี่
ครับ
ผู้หญิงก็บ่มีคนสนใจไอ้ครับวะ
จะเด็ดบ่
เออ
อ้าย
ฮะ มึงตอบไอ้ดู แม่งขี้ไล่มึงเลยวะ
ก็ขี้ร้ายหม้องใดบ่อ้าย จะเด็ดนี่มันเป็นคนที่ติดหวานติดยาเดะ หน้าก็ดำ แล้ก็แล้ เที่ยวมาสูบแต่ยากินแต่เหล้าเบิดมื้อ
โอ้ยไปว่ามันหลาย
แม่นข้อยเป็นปราณีข้อยก็บ่เอาอะ สภาพบ่ได้คักซะ บ่ได้คักซะตอนเนี้ย
บ่
เออ
ตัวไปเห็นผู้ใดมา
เอาตรงตรงซะอ้าย
อืม
ข้อยเป็นปราณีข้อยบ่เอา ข้อยเป็นเขาก่อน
เอา แจ็ค เฮ้ย โอ้ย